สายสามเส้นนี้นะครับจะมาจากตู้ Consumer Unit สาย line สาย ground และสาย neutral สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อเต้ารับคู่แบบมีกราวด์ ตัวนี้นะครับจะเป็นเต้ารับคู่แบบมีกราวด์และม่านนิรภัย ส่วนด้านหลังของเต้ารับคู่นะครับสองรูด้านบนนะครับสำหรับสายลายสองรูนี้ก็จะต่อถึงกันนะครับสองรูด้านล่างนะครับสำหรับสาย neutral สองรูนี้ก็จะต่อถึงกัน และสองรูตรงกลางนะครับสำหรับสายกราวด์สองรูนี้ก็จะต่อถึงกันนะครับ สายสำหรับการต่อเต้ารับคู่แบบมีกราวด์นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดสามเส้น สายลาย สาย neutral และสายกราวด์นะครับ สายลาย สายสีน้ำตาล สาย neutral สายสีฟ้า และสายกราวด์ สายสีเขียวนะครับ สายสามเส้นนี้นะครับจะมาจากตู้ Consumer Unit สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย สาย neutral ออกจาก busbar neutral และสาย ground ออกจาก busbar ground นะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สายลายก็จะมาเข้าเต้ารับคู่แบบมีกราวด์นะครับ สาย neutral ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่แบบมีกราวด์นะครับ และสายกราวด์ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่แบบมีกราวด์นะครับ สายสามเส้นนี้นะครับจะมาจากตู้ Consumer Unit สายลาย สายกราวด์ และสาย neutral ต่อไปเรามาประกอบเต้ารับคู่กันเลยนะครับ ตอนนี้เราประกอบเต้ารับคู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker รูด้านบนนะครับ รูสำหรับสายลาย รูด้านล่างนะครับ รูสำหรับสาย neutral และรูตรงกลางนะครับ รูสำหรับสายกราวด์ รูสำหรับสายลายนะครับ คือรูที่มีไฟ รูสำหรับสาย neutral นะครับ รูที่ไม่มีไฟนะครับ รูสำหรับสายลายคือรูที่มีไฟ รูสำหรับสาย neutral นะครับ คือรูที่ไม่มีไฟนะครับ สายกราวด์ก็จะไม่มีไฟนะครับ สายลาย สายสีน้ำตาล สายที่มีไฟนะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ